เกมซ่อนแอบนะคะก็คือ the best สำหรับซีซั่นนี้นะคะ เกมในสมัยเด็กนะคะที่ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นความสยองขวัญ Squid Game Season สาม
이렇게 된 게 다 자기 탓이라고 세상이 참 불공평해요.
아저씨 그런 사람 아니죠.
그런 나쁜 짓을 해놓고도서 맘 편히 사는데 한 사람들은 뭐가 조그만 잘못 이를 구하러 오셨다는 것 저는 지금도 믿어요.
그 게임을 멈추라는 거야.
ก็เดินทางมาสู่บทสรุปสุดท้ายของการแข่งขัน สาม เกมสุดท้ายค่ะ ว่าใครคือคนที่จะได้รับรางวัลมหาศาล มีทั้งหมดจำนวน หก ตอนจบค่ะ ดูได้แล้วที่ Netflix ซีซั่นนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวหลังจากกีฮุนล้มเหลวครั้งใหญ่และทำให้พรรคพวกสูญเสียไปจำนวนมากจากการเดินเกมรุกค่ะ เพื่อโค่นล้มเกมการแข่งขันครั้งนี้ สุดท้ายนะคะพวกเขาต้องยอมจำนนและร่วมเดินเกมบ้าๆนี้ต่อค่ะ สำหรับซีซั่นนี้นะคะยอมรับว่าค่อนข้างผิดหวังกับองค์ประกอบของเรื่องในหลายๆจุดค่ะ ทั้งที่ทุกอย่างถูกปูเอาไว้ได้ดีในซีซั่นสอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนโค่นระบบเกมนะคะถูกย่อยสลายหายวาร์ปไปแบบดื้อๆ เส้นเรื่องการตามล่าฝั่งตำรวจด้านนอกค่ะที่โคตรจืดสนิท รวมไปถึง story ของหญิงสาวเกาหลีเหนือ เจ้าหน้าที่คุมเกม โดยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องหลักเลยสักนิดกลายเป็นว่าทุกอย่างถูกเล่าได้แบบสเปะสปะมากค่ะ อี พี แรกค่ะก็เป็นการเริ่มต้นที่รู้สึกเหนื่อยๆนะคะ เนื้อเรื่องไม่ค่อยเดินไปข้างหน้ากว่า ยี่สิบ นาทีค่ะ พอเริ่มเข้าสู่เกมซ่อนแอบค่ะ มันเป็นเกมง่ายๆเลยที่เราคุ้นชินกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ผู้สร้างนะคะก็พลิกแพลงให้น่าสนใจขึ้น โดยเพิ่มกติกาใหม่ในการให้อุปกรณ์เสริมแก่ทั้งสองฝ่าย ผู้แอบนะคะก็จะได้รับกุญแจที่มีสัญลักษณ์แตกต่างกันซึ่งนำไปสู่ทางออกหากไขปริศนาของเกมได้ ส่วนฝั่งผู้หาค่ะก็ได้มีดมาเป็นอุปกรณ์เสริม ทำให้เกมซ่อนหาเด็กๆ กลายเป็นเกมไล่เชือดปนสยองขวัญเข้ามาได้อย่างระทึกค่ะ พอเกมออกสตาร์ทค่ะ ตัวซีรีส์ก็ทำให้เราเอาใจช่วยกลุ่มตัวละคร โดยเฉพาะผู้เล่น หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสี่เก้า สองสองสอง ค่ะ ที่มีข้อจำกัดในการเล่น คนหนึ่งนะคะกำลังท้องแก่ ส่วนอีกคนอยู่ในวัยชราค่ะ ซึ่งมันเป็นภารกิจของ หนึ่งสองศูนย์ ที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยทั้งสองคนให้ผ่านเกมนี้ไปให้ได้ค่ะ แต่ซีรีส์นะคะแม่งโคตรใจร้ายกับคนดูจริงๆเลยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตกใจและเล่นกับความรู้สึกเราค่ะ โดยเฉพาะ อี พี สอง ค่ะ เกมที่สองค่ะโดดเชือก เราเริ่มรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ได้มีการพลิกแพลงเท่าเกมซ่อนแอบนะคะ เน้นให้เห็นถึงความ dark ของผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นเอง คือเกมนี้ค่ะมีหลายจังหวะมากเลยที่รู้สึกขัดหูขัดตา ทั้งคนอันธพาลนะคะที่จู่ๆก็ลุกขึ้นมาผลักคนนู้นคนนี้ให้ตก ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไอ้ตัวละครเนี้ยมันไม่รู้มาจากไหนนะคะ หรือว่าการเซตให้บางตัวละครมีข้อจำกัดในการแข่งขันค่ะ อย่างผู้เล่นสองสองสองนะคะที่บาดเจ็บ ซึ่งแน่นอนค่ะว่านางเนี่ยไม่น่ารอดตั้งแต่เริ่มเกม ที่สำคัญนะคะ มันค่อนข้างแปลกมากเลยค่ะว่าทำไมคนที่เพิ่งคลอดลูกสามารถลุกขึ้นมาเดินแบบนี้ได้ด้วยหรอ ซีซั่นนี้นะคะก็สังเกตได้เลยว่าใจหลักที่ตัวซีรีส์ต้องการกระแทกแรงๆใส่คนดู มันไม่ใช่ดราม่า มันไม่ใช่เกม แต่ว่ามันเป็นการตอกย้ำให้เห็นประชาธิปไตยแบบจอมปลอมค่ะ ที่คนยุคนี้ต้องพบเจอ เราจะได้เห็นจากฉากการโหวตก่อนเล่นเกมนะคะ ผู้เข้าแข่งขันต่างโดนกดดันบัฟการโหวตข่มขู่ การโหวตถูกเซตไว้ให้เป็นเสมือนฉากฉากหนึ่งค่ะ ว่าคุณมีสิทธิ์เลือก แต่แท้ที่จริงแล้วมันก็มีผลประโยชน์เบื้องหลัง หรือว่ามีเงื่อนไขบางอย่าง ที่ทำให้การโหวตไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม เกมสุดท้ายค่ะ ผู้เข้าแข่งขัน สามสามสาม นะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกเดาทางไม่ออกว่าจะดีหรือว่าร้ายค่ะ คือไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะช่วยลูกเขาจริงๆไหม แล้วตัวซีรีส์เนี่ยค่ะ เขาเล่นกับจุดเนี้ยได้สนุก มันแทบจะแบบพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเลยนะคะ จนนาทีสุดท้ายที่สำคัญค่ะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เราเห็นถึงการกล่าวอ้างระบบประชาธิปไตยอะค่ะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตัวละครทำตรงกันข้ามทั้งสิ้นเลยค่ะ การจับฉลากทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำฉลากขึ้นมาเองนะคะ หรือว่าการหาพรรคหาพวกเพื่อเสี่ยงโหวตให้กับผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม อีตาลุงเบอร์หนึ่งร้อยอะค่ะ เป็นตัวแทนของคนล้าหลังที่ไร้จิตสำนึก เห็นแก่ตัวไม่นึกถึงคนรุ่นหลัง กลายเป็นตัวร้ายสำหรับซีซั่นนี้ไปเลยค่ะ สำหรับ อี พี สุดท้ายของซีซั่นนี้นะคะ เราแทบจะไม่ชอบส่วนไหนของตอนนี้เลยนะคะ นอกจากซีนที่กีฮุนเนี่ยค่ะ อุ้มเด็กก่อนที่จะปล่อยวลีเด็ด พวกเราไม่ใช่ม้าแข่งเราเป็นคนค่ะ มันเป็นการแสดงที่ทำให้เรารู้สึกว่าทั้งหมดที่ซีรีส์ต้องการนำเสนออ่ะ มันคือจุดนี้แหละค่ะ เราอย่าปล่อยให้ตัวเองหลงไปตามพวกทุนนิยม เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ มันทำให้สังคมเสื่อมค่ะ ส่วนจุดที่รู้สึกว่าขอบ่นสักหน่อยเนี่ยค่ะ คือเราไม่เข้าใจว่าสตอรี่ของหญิงเกาหลีเหนือเนี่ย มันทำขึ้นเพื่ออะไรค่ะ จุดเชื่อมโยงอยู่ไหนก่อนแอบงงนะคะ กับคนเขียนบทอยู่เหมือนกันค่ะ ส่วนฝั่งตำรวจนะคะ เหมือนจะมีอะไรค่ะ สุดท้ายก็ว่างเปล่า ซึ่งมันเป็นจุดบอดที่ทำให้ซีซั่นนี้โคตรแผ่วค่ะ รวมๆแล้วค่ะ Squid Game Season สามนะคะก็เป็นซีซั่นปิดท้ายที่แบบไม่คิดอะไรมากนะคะก็สนุกได้ค่ะ และตื่นเต้นไปกับจุดจบของแต่ละตัวละคร เกมซ่อนแอบนะคะก็คือ the best สำหรับซีซั่นนี้นะคะ เกมในสมัยเด็กนะคะที่ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นความสยองขวัญที่สำคัญนะคะมันมีเหตุการณ์ให้คนดูช็อกได้ตลอด ส่วนเรื่องราวฝั่งตำรวจนะคะมันก็แค่โฆษณาคั่นรายการเกมโชว์เด็ดๆเท่านั้นค่ะส่วนเจ้าหน้าที่สาวนะคะปูมาอย่างดีเลยค่ะแต่ผลลัพธ์คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่แอบเสียดายกีฮุนซีซั่นนี้ค่ะดูเหมือนพี่แกจะอารมณ์ขึ้นๆลงๆไม่ทรงเสน่ห์เหมือนภาคก่อนๆค่ะสำหรับ Squid Game Season สามนะคะซีซั่นปิดตำนานก็ขอให้คะแนนไว้ที่ หกเต็มสิบค่ะแล้วก็สำหรับใครที่ดูจบกันแล้วนะคะมาเมากันหน่อยใต้คลิปนี้นะคะเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ